รายงานผลการปฏิบัติงานตามแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2568 นายเกรียงไกร ธานเวช ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสตรีศึกษา 2 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา101 องค์ประกอบที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผู้เรียนผ่านการวัดและประเมินผล ตามหลักสูตรสถานศึกษา และมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 มุ่งเน้นผู้เรียนมีความรู้ ควบคู่กับการมีคุณธรรมจริยธรรมอย่างยั่งยืน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถจัดกระบวนการเรียนรู้ เกิดเป็นผลงาน หรือนวัตกรรมเชิงประจักษ์กับผู้เรียน โดยได้รับการนิเทศภายใน จากผู้อำนวยการ คณะบริหารสถานศึกษา และนำผลการนิเทศ กำกับ ติดตาม ไปพัฒนาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ด้วยกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือและแก้ปัญหา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ และสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรสถานศึกษา สถานศึกษามีระบบการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย เป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี Good Government ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร และนำไปปฏิบัติ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ชุมชนและเครือข่ายเกิดความเข้มแข็ง ให้ความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น โดยสร้างนวัตกรรมลงสู่การปฏิบัติจริง ติดตาม ประเมินผล รายงานผล พร้อมทั้งนำผลที่ได้ไปปรับปรุงการบริหารต่อไป องค์ประกอบที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางาน ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการ เพื่อยกระดับคุณภาพสถานศึกษา ด้วยระบบประกันคุณภาพการศึกษา การประกันคุณภาพการศึกษาเป็นภารกิจที่สำคัญของสถานศึกษาทั่วทั้งประเทศ โดยเป็นกลไกที่สำคัญที่จะส่งเสริมและผลักดันกระบวนการทำงานในทุกระดับ และทำให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องดำเนินงานอย่างสอดคล้องเป็นระบบ โดยได้ดำเนินการให้บรรลุผล ขั้นตอน และวิธีดำเนินงาน 3 ระยะ 7 ขั้นตอน เกิดผลลัพธ์การพัฒนาดังนี้ ผู้เรียนร้อยละ 95.45 ได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาร้อยละ 94.12 ปฏิบัติงานในหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและผู้รับบริการมีส่วนร่วมและมีความพึงพอใจในการบริหารจัดการสถานศึกษา นอกจากนั้นยังส่งผลให้โรงเรียนสตรีศึกษา 2 ผ่านการประกันคุณภาพภายนอกรอบที่ 5 ผลงาน รางวัลในการบริหารจัดการสถานศึกษาของผู้บริหาร นายเกรียงไกร ธานเวช ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีศึกษา 2 ได้รับรางวัลครูดีศรีสาเกษนคร ประจำปี 2567 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด นายเกรียงไกร ธานเวช ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีศึกษา 2 เป็นผู้ปฏิบัติงานดีเด่น ด้านการติดตามค้นหาเด็กนอกระบบการศึกษา ระดับสถานศึกษาร้อยละ 100 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายเกรียงไกร ธานเวช ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีศึกษา 2 ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียน รางวัลคุณภาพระดับดีมาก การประกวดภาพยนตร์สั้น
ขอโทษ
การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา
เยอะจนตัวฉันติด
ในหลวงรัชกาลที่
ช้าก็ไปว่าเพื่อนเขาเรียนเก่งจริงๆนะ
10 สู่การปฏิบัติของสถานศึกษา
แล้วยังไง สมัยนี้เขาต้องเรียนดีมีความสุข
ผลงาน รางวัลของนักเรียน นักเรียนโรงเรียนสตรีศึกษา 2 ได้รับคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นระดับจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด กิจกรรมแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 ทั้งหมด 13 รายการ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ จำนวน 1 รายการ กิจกรรมแข่งขัน งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปี 2568 ทั้งหมด 10 รายการ ได้รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ 1 รายการ เป็นลำดับที่ 15 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ผลงาน รางวัลของครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินกิจกรรม ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 ทั้งหมด 5 รายการ ครูได้รับรางวัลระดับคุณภาพดีมาก ประเภทผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ สุดยอดครูผู้สอนวิชาป้องกันการทุจริต The Best Practice ครูและนักเรียนได้เป็นวิทยากรในการฝึกซ้อมกิจกรรมคีตะมวยไทยในจังหวัดร้อยเอ็ด คีตะมวยไทย โรงเรียนสตรีศึกษา 2 ผสมผสานความแข็งแกร่งของแม่ไม้มวยไทย กับความอ่อนช้อยของดนตรีไทย ทุกท่วงท่าล้วนสะท้อนความงดงาม และจิตวิญญาณความเป็นไทย การส่งเสริมคีตะมวยไทยในฐานะซอฟต์พาวเวอร์จึงเป็นการนำวัฒนธรรมไทยออกสู่สายตาชาวโลกอย่างสง่างาม พร้อมสร้างแรงบันดาลใจและความภาคภูมิใจให้คนทั้งชาติ โดยนักเรียนและครูผู้ฝึกสอนได้ถ่ายทอดจนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่ ครั้งที่ 72 ประจำปีการศึกษา 2567 อีกทั้ง ทีมคีตะมวยไทยโรงเรียนสตรีศึกษา 2 ยังได้รับเชิญเป็นวิทยากรในการเผยแพร่ศิลปะการแสดงคีตะมวยไทย พร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้กับโรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดร้อยเอ็ด ผลงาน รางวัลของสถานศึกษา โรงเรียนสตรีศึกษา 2 ผ่านการประกันคุณภาพภายนอกรอบที่ 5 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชนอย่างเป็นทางการ โรงเรียนสตรีศึกษา 2 เป็นสถานศึกษาปฏิบัติงานดีเด่น ด้านการติดตามค้นหาเด็กนอกระบบการศึกษา ระดับสถานศึกษาครบ 100% ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นวัตกรรมถอดบทเรียนครู การประกวดแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โรงเรียนสุจริต รางวัลสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงาน สถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ประจำปี 2568 ระดับจังหวัดร้อยเอ็ด โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย 3 ปีต่อเนื่อง พุทธศักราช 2566 พุทธศักราช 2567 และพุทธศักราช 2568 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นผู้ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ